ออกมาเมื่อไหร่ พ่อจะได้รู้ไงจ้าว่าใครเป็นผัวของเพียงใจ
ไอ้จวน
อะ
ที่เพียงมันพูดอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงวะ
หมายถึงเด็กไงเด็กถ้าเด็กออกมาเนี่ยก็ได้รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก
เออ
ถ้าเด็กออกมาเนื้อหนังเต็งตึงเนี่ยก็แสดงว่าท้องคนธรรมดาสามัญทั่วไปแต่ถ้าเด็กมันออกมาเนื้อหนังมันเหี่ยวย่นนี่ก็แสดงว่าท้องคนแก่ๆแกอะพ่อ
เออ
อันนี้สันนิษฐาน
รับรางวัลก่อน แล้วกลับมานั่งต่อ
นะคะ
เวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน กูจะเค้นให้มันบอกกูให้ได้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำมันท้อง
เห็นมันนี่เสื้อแดงอะ
เพียง
ต้องด่ากันด้วยเหรอ
จ๋า เป็นไรพ่อ
เอาสักกูลืมเรื่องเลย
แกถามมันดิใครทำมันท้อง
เพียง พ่อนี่เป็นหัวหน้าพรานป่า
เออ
พรานป่านับร้อยนับหน้าถือตาพ่อแต่ว่ามีเองเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อและเกิดท้องคาบ้านขึ้นมาหาผัวไม่ได้และคนอย่างพ่อนี่จะไปมองหน้าใครติดละเพียง
พ่อจ๋า เพียงใจขอโทษ เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะพ่อ พ่ออย่าบังคับเพียงใจเลยนะจ๊ะ
ถามดีกันแล้ว พูดดีกันแล้ว
โอ้โหน่ะ
ยังไงก็บอกพ่อไม่ได้ ไม่เป็นไรลูก กูเป็นพ่อมึงสร้างให้มึงเกิดได้กูก็พากชีวิต
พ่อ
พ่อ
ได้อีเพียง
พ่อ
หวังจะเอาชีวิต ของเพียงใจ ไอ้จวนละห้ามเอาไว้นะครับนี่ กลัวว่าน้องจะตายไอ้จวนละหยุดแล้วแต่แต่พ่อยังไม่หยุด เมื่อไม่หยุด
มึงเล่นของมึงเนี่ย
ไม่อะ
กูจะฆ่าไอ้เพียง
มันจะข้ามเรื่องอะไรเล่า
มันไม่ยอมบอกกูว่าใครทำมันท้อง
อ๋อนี่แกคิดจะฆ่าปิดปากเลยไง
ใจก่อน
กูไม่ได้ฆ่าไอ้ปากูจะฆ่ามันจริงๆ
แกหมายความว่าถ้าเกิดใครหาผัวของอีเพียงไม่ได้แกฆ่ามันแน่
กูฆ่ามันแน่
ทำไมแกไม่รับซะล่ะ
กูบอกกูไม่ได้ทำไง
คือไม่ตลกแล้วว่างั้น จะจะฆ่าจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยลูกแกแท้ๆเนี่ยพ่อ
ก็มันทำตัวอย่างนี้ล่ะ
ก็ได้ถ้าเกิดแกจะฆ่ามันจริงอ่ะข้าบอกก็ได้ครับเป็นผัวอีเพียง
พี่จวน
อ๋อ
พี่จวน
แสดงว่ามึงรู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมจวน ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะทำอีเพียงท้องฮะ มึงบอกมาดิ จะไปล่าคอมันมาแล้วไม่ชอบ
คนที่ทำอีเพียงท้อง
พูดมา
ก็ฆ่าไอ้พ่อ
พี่จวน
ฆ่าทำอีเพียงท้อง
พี่จวน
ไอ้จ้วน
พ่อ
ตบหน้าลูกสาวลูกชาย
พ่อจ๋า
นี่ครับนึกไม่ ถึงว่าพี่น้องจะได้กันเอง ด้วยความอับอายลืมตัวครับ เอาผ้าขาวม้าที่กันนอนเยี่ยมเมื่อคืนนี้คลุมหัวแล้วก็สะอึกสะอื้น
มันทำไปได้ยังไงจวน
พ่อ
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อ มึงเหมือนพี่น้องกันแท้ๆเลยจอยเพียง
พ่อ
มึงทำแบบนี้มึงเคยนึกถึงกูบ้างไหมกูเป็นพ่อมึงเนี่ยกูจะรู้สึกยังไง
พ่อ
พ่อจ๋าพี่
ไม่ต้องมาเรียกกู มึงฟังกูให้ดีนะ มึงสองคน รีบออกไปจากชายคาบ้านกูกูจะถือว่าชาตินี้กูไม่เยี่ยมพี่น้องจากบ้านกูไป
พ่อ พ่อจ๋า
ขับไล่ ลูกสาวลูกชายออกจากบ้าน รับสภาพไม่ได้ครับนี่ไอ้จวนก็กลัวน้องจะตายเลยรักเขาเองเลยครับ
เพียงต้องอึดอัด ในสวงอก ชะตา มาตก ที่อับ มันช่างสุดแสนแค้นคับ ไม่กล้า จะรับบอก เล่า ใคร จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียชื่อ กลัวคนทั้งเมืองเขา เรื่องลือต้องพา ที่ชื่อ อับเฉา พ่อ จะเชือดจนเลือดหยด เพียง นี้ต้อง เอา
ไป ไม่มีลูกอย่างมึง
พ่อจ๋า แล้วพ่อจะอยู่คนเดียวได้ยังไง
ไปก่อน เดี๋ยว ผมไปก่อนเว้ย
ขอบคุณแม่กำนันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอลาพ่อก่อนเว้ย
พ่อ
ไปก่อน
พ่อจ๋า
พ่อ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ข้าก็เสียใจนะ ข้าก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแหละ ตั้งแต่ข้าเกิดมาข้าก็มีแต่แก เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้ ข้ายังไม่เคยเจอหน้าแม่เลย แต่ถึงกระนั้นความดีสักครั้งข้าก็ยังไม่เคยทำให้กับแก วันนี้ข้าจะต้องไปแล้วนะพ่อ แต่ความดีสักครั้งที่ข้าจะทำให้กับแกในครั้งนี้ ข้าเต็มใจนะที่จะทำอะ ข้าขอกราบตีนกันสักครั้ง
ไอ้โจร มึงเล่นหาอะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงบ้าไหมเนี่ยกูพ่อมึงน่ะ
ก็พ่อ
นี่หน้ามึงนี่ตีนมึงอยู่นี่
ฮะ
นี่นี่หน้านี่ตีนนี่ตีนนี่หน้า
แล้วไงอ่ะ
เป็นให้ไง
ตีนตีนนะ
นี่ตีนไง
ตีนาไง
เออ
แล้ว
เออขอรถถีบหน้าแม่งถีบแม่งไอ้ไอ้บันไดใช่ แล้วกูยังที่หาย ตั้งแต่ไอ้ม้าทองตัวนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านก็มีเรื่องเกิดขึ้นแสดงว่าไอ้ม้าทองตัวนี้เป็นม้าตัวซวยเอาไว้ไม่ได้ต้องเอามันไปขายในเมืองหลวง
และแล้วขันทองก็ตรงไปที่คอกม้า